สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้จิ๋มจะพาเพื่อนๆมาเข้าสวนนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ เพื่อนๆก็ มีเวลานะคะได้มาอยู่ในสวนนะคะ ว่าจะ ปรับปรุงนะคะ เพื่อนๆขยายพื้นที่นะคะ เพราะว่าสวนบอนมัน ต้นบอนเยอะแล้วนะคะ มันแน่นแล้วเนาะต้องขยายนะคะ เพราะว่าไม่มีที่วางแล้วนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูชายชลนะคะ เพื่อนๆชายชลต้นเล็กนะคะ อีกต้นหนึ่งที่จิ๋มมีนะคะ เพราะว่า มันโตเร็วนะคะ มันสวยมากนะคะ ก็เลยอยากจะเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ ด้วยกันเนาะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆนี่ก็ชายชลก็อยู่ในนี้นะคะ กับบอนลูกไม้นะคะ ที่เคยให้เพื่อนๆดูนะ ถ้าเพื่อนๆเคยติดตามก็จะรู้ว่าจิมเอาไว้ในนี้นะคะ ต้นยังไม่โตเท่าไหร่นะตอนนี้โตเร็วมากนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเพื่อนๆเป็นหัวนะคะ หัวที่ตัดจอมออกไปนะคะ นี่คือหัวนะคะ แล้วมีหลอดโผล่มาด้านข้างเยอะเลยนะคะ เป็นหัวของ กวนอูนะคะ เพื่อนสรุปแล้วบอนใบแดงๆที่จิ๋มบอกว่าไม่รู้ชื่อนั้น น่าจะนะคะ จิ๋มสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นกวนอูนะคะ เพราะว่า ใบเขาจะลักษณะคล้ายง้าวกวนอูนะคะ เดี๋ยวจิ๋มจะพาเพื่อนๆไปดูเนาะ ค่ะเพื่อนๆจะพามาดูตรงนี้ก่อนที่จะพาไปดูชายชลนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ อันนี้เป็นง้าวกวนอูนะคะ ที่ให้ดูวันนั้นใกล้ๆกันนี่ใบเขาจะแหลมนะ ตรงนี้จะกว้างนะคะเพื่อนๆนี่คือง้าวกวนอูแน่นอนนะคะเพื่อนๆเนาะ ส่วนต้นนั้นก็คือกวนอูนะจิ๋มพาไปแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูนะ เพื่อนๆนี่ค่ะที่จิ๋ม แงะหนอนะคะ แยกหนอนะคะ นี่ได้ทั้งหมด4ต้นนะคะเพื่อนๆนี่คือลูกของเขานะคะ จิ๋มก็เอามาอบไว้นะคะ เพื่อที่จะได้แข็งแรงโตเร็วนะคะ เพื่อน เพื่อที่จะให้เขาแข็งตัวเร็วนะคะฟื้นตัวเร็วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็อบไว้อย่างนี้เนาะ ลูกค้าจองไว้แล้วนะคะ2ต้นนะคะ ก็จะเหลือ2ต้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ ลองติดต่อมาดูนะคะ ถ้า ยังไม่มีใครรับก็จิ๋มก็จะเลี้ยงต่อไปนะคะ ให้เป็นเติบโตต่อไปนะคะบอนนี้ก็ยังมียังไม่มากนะคะ แต่ถ้าแบ่งก็แบ่งได้นะ ถ้าไม่มีใครรับก็เลี้ยงต่อไปเอาไว้นะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจอมของเขานะคะนี่ค่ะ จอมที่จิ๋ม แงะออกมาจากหัวที่ให้ดูนะเนาะนี่อันนี้ก็จะอบไว้เหมือนกัน เพราะว่า ไอต้องการให้เขาแข็งตัว ฟื้นตัวเร็วนะจิ๋มก็พูดผิดเนาะแข็งตัว ต้องการให้เขาฟื้นตัวเร็วก็เลยจะเอามาอบนะคะ มีหลอดออกมาแล้วนะคะนั่นค่ะ ที่จริงเราอยากให้เขาฟื้นตัวเร็วนะเราตัดใบทั้งหมดนี้ออกไปก็ได้นะคะ ให้เหลือแต่หลอดนั้นนะคะ แล้วเอาไว้ ด้านนอกเลยนะคะเพื่อนนะวิธีทำแบบง่ายๆนะ ถ้าเพื่อนๆไม่เสียดายใบนะ ก็คือตัดใบเนี่ยออกให้หมดเลยให้เหลือแต่จอมน่ะ จอมตรงกลางเขียวๆนั่นน่ะ อันเดียวแล้วก็ ฝังวางไว้ด้านนอกเลย เขาจะขึ้นเร็วมาก เขาจะดู อะไรเขาเรียกอะไร สยืดตืดตัว <laughs> ก็นั่นแหละนะคะเขาจะดีตัวเร็วมากนะคะ โตเร็วมาก แต่ทีนี้จิมก็ รู้สึกเสียดายใบเขาอยู่เนาะเนี่ยใบยังสวยอยู่ก็เลยเอามาอบไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ มัดถุงโยงไว้ตรงนี้นะคะเนี่ยเอาเชือกมัดโยงไว้นะคะ ใกล้กัน อันนี้ก็ ลูกค้าโอนเงินมาแล้วนะคะ ลูกค้าเนี่ยเป็นคนง่ายมากนะคะ เป็นคน <laughs> นะคะ เราก็ เขาดีเราก็ดีเลยค่ะเนาะเราก็รีบอบรีบอะไรจะได้ส่งไปเขาโอนมาแล้วนะคะ ทั้งหมดนะคะ ทั้งเพชรพันล้านทั้งต้นนี้นะคะสองต้นอย่างละสองต้นเนาะ ก็โอนเงินมาเรียบร้อยนะคะ ก็ คือยังไม่ได้ต้นไม้ก็โอนเงินมานะเนี่ยค่ะ ก็ทำให้เราเกรงใจนะจิมก็จะรีบอบให้แข็งแรงก็จะได้ส่งไปให้นะคะเพื่อนๆคือเราให้ คือเขาบอกเราให้ต้นไม้แข็งแรงแล้วค่อยส่งไปนะคะ ก็ เจอคนดีๆ แบบนี้เราก็ต้องรักษาน้ำใจเขาไว้นะคะเพื่อนๆนะอย่าไป ลอกแลกวอกแวกนะคะเพื่อนๆวอกแวกกับเขานะมันจะเสียลูกค้าเสียน้ำใจกันเปล่าๆเนาะเพื่อนๆเนาะอีกอย่างเราก็มีตัวตนอยู่แล้วนะคะ เราต้องทำอะไรให้มันโปร่งใสนะคะ ให้มันนับเชื่อถือได้นับถือได้นั่นแหละนะ เราก็จะอยู่ตรงนี้อีกไปอีกได้นานนะคะ ไม่ว่าเรื่องต้นไม้หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ ก็อยากให้เขาไว้วางใจเราในเรื่อง เนี่ยการทำมาหากินนะคะ การนี่แหละการสร้างรายได้หรือการ ดำเนินชีวิตของเรานะมันเกี่ยวพันกันหมดนะคะเพื่อนๆเนาะถึงไม่ได้ขายต้นไม้เราพูดอะไรนะคะ เราทำอะไรเราก็ต้องมีความ เชื่อถือได้นั่นแหละเพื่อนๆนะไม่ว่าเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยนะคะ เรายืมเขาเราหาเขาเราก็ต้องเอาไปส่งเขานะไม่ใช่อยู่ลอยชายแล้วก็ ใช้ชีวิตหรูไปวันๆนะคะ จิมไม่ใช่คนแบบประเภทนั้นนะคะ จิมจะ ซีเรียสมากนะเรื่องหาเงินเขายืมเงินเขาเนี่ย ยืมค่ำจิมจะเอาไปส่งเช้าเลยคือจิมเป็นอย่างนั้นนะคะ ถ้าไม่มีคือไม่เอาไม่ใช้นะจิมจะเป็นแบบนั้นนะคะ แต่ไม่ใช่จะว่าคนอื่นนะคะไม่ได้จะพูดว่าใครนะคะที่หมายถึงว่าพูดให้ฟังว่าจิมเป็นประเภทนั้นนะคะ จิมจะเป็นแบบนั้นนะคะ จะอยู่ตามภาษานะ ถ้าไม่มีก็คือไม่เอานะคะ ถ้ามีพอได้ก็คือจะเอานะคะ ก็เลยอยู่ตาม นี่แหละอยู่ตามธรรมชาติของจิมนี่แหละนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูชายชนกันนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆมาค่ะเรามาดูชายชนกันนะคะ ชายชนต้นนี้แข็งแรงโตเร็วมากนะคะ จิมได้มานะคะ รู้สึกว่า น้องจะไม่มีการยุบการเหี่ยวการสะงักอะไรเลยนะคะ จะมีความโตเร็วสดชื่นแข็งแรงดีนะคะ เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูกันนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ หลอดใหม่มาอีกแล้วนะคะ หลอดรู้สึกว่าจะมา อาทิตย์ละหลอดเลยนะคะ จิมว่าอย่างนั้นเลยเพราะจิมมาเปิดดู ทุกอาทิตย์นะคะเพื่อนๆเนี่ย อาทิตย์ที่แล้วก็คือหลอดนี้นะคะ เนี่ยนี่จิมก็มาเปิดดูอีกก็ออกมาอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะหลอด เดี๋ยวจะให้ดูไกลๆนี่ค่ะหลอดออกมาแดงแจ๊ดเลยนะคะ เพื่อนรู้สึกว่าชายชนต้นนี้ก็จะสวยอีกแล้วนะคะ เหมือนชายชนต้นนั้นเลย จิมก็คงจะต้องเก็บไว้แล้วตอนแรก จิมว่าจะปล่อยนะชายชนต้นนี้นะถ้าใครสนใจจิมเคยประกาศปล่อยไปแล้วนะคะ แต่ไม่มีใครรับเนาะ คืออย่างนี้แล้วจิมไม่ปล่อยแล้วนะคะ จิมคือจะเก็บแล้วนะคะ นี่ค่ะหลอดใหม่มาแล้วนะคะ แดงนะคะ ดูกิ่งใบของเขานะคะ ไม่มีทิ้งใบสักใบเลยนะมีใบนี้ใบเดียวนะคะ นี่ใบนี้ใบเดียวที่ เนี่ยใบเหลืองๆเนี่ย คงจะใบนานแล้วแหละนะคะ นอกนั้นก็สมบูรณ์ทุกใบ ใบนี้เขียวสองใบนี้เขียวนะคะ สามใบนี้แดงนะคะ แล้วก็ใบล่าสุดก็แดงนะคะ เพื่อนดูแล้วจะทรง ดูทรงแล้วจะสวยนะคะ เนี่ยชายชนต้นนี้เนี่ย จะเก็บไว้ทำแม่พันธุ์ค่ะแข็งแรงโตเร็วมากจิมอบก็จริงนะคะ แต่ถ้า ต้นไม้มันไม่แข็งแรงมันไม่โตไม่สมบูรณ์อ่ะมันถึงอบได้มันก็แคระมันก็เกรนนะคะ มันไม่โตหรอกค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆดินก็ดินที่จิมผสมนั่นแหละเนาะดินที่ ใต้ต้นไม้นะคะ มันทับถมกันใบไม้นะคะ ก็จิมก็ไปขูดขูดโกยมานะคะ แล้วก็มาปลูกนะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยค่ะ คืออบไว้ในน้ำธรรมดานะคะ นี่ใส่น้ำแล้วก็อบไว้นะคะ โตเร็วมากจิมก็คงจะอบไว้จนกว่าจะนี่ใหญ่โตสูงนะจะเอาออกมาไว้ข้างนอกนะคะ ก็จะเลี้ยง ข้างนอกให้เป็นบอนข้างนอกเหมือนเดิม มันมีต้นใหญ่นะคะ ให้เพื่อนๆดูประจำเพื่อนๆจิมจะบอกว่า ต้นนั้นนะคะ เกิดอาการนะคะ ป่วยนะด้วยฝีมือของจิมเองนะฝีมือของจิมเองนี่แหละ จิมก็เสียใจมากนะคะ แต่จิมทำคลิปไว้แล้วนะคะทำคลิปไว้ตั้งแต่น้องป่วยนะคะ ตั้งแต่วันแรกเลยที่จิมทำนะคะ จิมเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ วันสุดท้ายล่าสุดนะใบสวยงามมากแดงนะคะ สวย พอหลังจากนั้นจิมก็ทำน้องป่วยนะคะ แต่จิมทำคลิปไว้แล้ว เดี๋ยวจิมก็จะเอามาลงให้ดูนะคะ ตอนนี้น้องกำลังรักษาตัวอยู่นะคะ จิมบอกอย่างนี้นะคะ น้องกำลังรักษาตัวอยู่กำลังฟื้นมานะคะกำลังแตกหลอดใหม่มาสองหลอดนะคะ จิมกะว่าจะเป็นพุ่มนะใบตั้งนะคะ กิ่งตั้งใบตั้งขึ้นมาจิมถึงจะเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะเพื่อน เสียใจมากนะคะ แต่เขาไม่ตายนะเขายังมีหัว แต่หมายถึงว่าเราเสียใจตรงที่ มันบอนมันสวยเต็มที่แล้วนะคะ แต่เราไปทำให้มันไม่สวยนะคะเพื่อนๆมันมีสาเหตุอยู่ เดี๋ยวจิมจะ ไปเล่าให้ฟังในคลิปนะคะ จิมทำไว้แล้วเนาะก็เลยวันนี้พามาดูต้นนี้นะคะ นี่ดูหลอดใหม่เขานะคะแดงมากแดงทั้งหลอดเลยนะคะเพื่อน คงจะสวยเหมือนกันนะคะบอนสีชายชลนะจิมได้มาจากเจ้าเดียวกันต้นนั้นก็เหมือนกันต้นใหญ่นะคะ กับต้นนี้นะได้มาจาก สวนเจ้าเดียวกันนะคะเพื่อนๆนะ เขาขายไม่แพงนะแต่ต้นใหญ่นั้นจิมได้มาเป็น1,250เนาะแต่ต้นนี้ได้มา300กว่าบาทนะคะเพื่อน ตอนนั้นมีอยู่ประมาณ 2-3 ใบนี่แหละนะคะ2ใบกับ1หลอดนะคะจิมได้มา340รวมส่งนะคะต้นนี้นะคะต้นเล็กมากห่อมาแบบ กล่องเล็กๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกต้นหนึ่งนะคะนี่เป็นลูกไม้นะคะเพื่อนๆเนี่ย จิมจะให้ดูอีกต้นหนึ่งเนาะ ขออนุญาตเดี๋ยว คือต้นนี้จิมก็ชอบมากนะคะจิมก็อยากสะสมไว้สักต้นหนึ่งมันเป็นบอนกาบนะคะเป็นลูกไม้นะคะเพื่อนเนี่ยตอนได้มาก็รากมีอยู่เส้นเดียวนะเส้นหรือ2เส้นนี่แหละน้อยมากก็เลยเอามาอบไว้นะคะเพื่อว่าเขาจะโตเร็วๆนะคะไม่ใช่เขาไม่ตายหรอกนะคะพูดถึงว่าแต่ มันรากมันมาน้อยนะคะเพราะว่าเรารีบสั่งรีบซื้อนะคะก็เลย ได้รากมาน้อยนะคะก็เลยเอามาอบนะคะเพื่อนๆนี่ปรากฏว่าก็น้องก็โตเร็วสมบูรณ์แข็งแรงดีนะคะบอนสวนนี้ก็ สวยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะสวยนะคะออกมานะคะ สอง รู้สึกว่าจะสอง ต้นเดียวแหละนะคะแต่ใบเขาเป็นอย่างนี้ใบเขามีแข้งนะคะเพื่อนนี่คือใบหนึ่งแต่ว่าตรงนี้เขาเนี่ยตรงนี้เขาเนี่ย คือใบหนึ่งนะคะแต่ตรงนี้เขาเป็นแข้งเขาเรียกบอนมีแข้งนะคะบอนกาบบอน กาบและถ้วยนะคะเป็นบอนกาบและเป็นบอนถ้วยนะมีปลายด้วยมีด่างด้วยนะคะเนี่ย สวยมากนะคะถ้าเลี้ยงใบใหญ่ๆนะคะเป็นสีชมพูทั้งใบเลยสวยมากนะคะเพื่อนนี้เรารอนะคะรอที่เขาจะต้นใหญ่นะคะ ต้นใหญ่มีหัวนะคะเราก็จะทำการ แยกขยายนะคะเพื่อนท่านไหนสนใจก็ลองติดตามไปเรื่อยๆนะคะจิม ก็จะแบ่งนะคะท่านไหนที่ชอบนะคะมีความชอบมีความสนใจเหมือนกันนี่แหละมีความดูแล้วนะคะดูต้นบอนแล้วมันรู้สึกว่าชอบมีความรู้สึกดีนะคะรู้สึกสบายใจนะคะ มันไม่ขัดหูขัดตานะคะถ้าคนชอบอ่ะนะเพื่อนๆคนชอบก็จะดูได้ตลอดนะคะจนจบคลิป <laughs> ยกเว้นว่าจิมพูดไม่เข้าหูนะคะ <laughs> จิมพูดมากไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ เพื่อนๆที่ดูนะคะถ้ารู้สึกว่าจิมพูดมากหรือมันพูดไม่เข้าหูก็คอมเมนต์มาบอกจิมได้เลยนะจิมไม่เครียดหรอกนะจิมก็จะปรับปรุงนะคะก็อยากให้ทุกคนมาดูนะคะแบบสบายใจแบบผ่อนคลายนะคะไม่ใช่มาดูแบบ ขัดหูขัดตาอย่างนี้นะคะจิมก็ต้องขออภัยนะถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะคอมเมนต์มาว่าได้เลยนะจิมไม่เครียดหรอกจิมดีใจด้วยที่มีคนมาบอกจิมนะคะไม่ใช่ว่า ดูผ่านไปอะไรก็ช่างมัน <laughs> นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ คือหมายถึงว่าจิ๋มจะบอกว่าคนที่เขาเข้ามาดูน่ะ คนที่เขาชอบบอนนะคะ ไม่ว่าจะช่องไหนแหละ อันนี้เริ่มจะพูดมากนะคะ แต่ขอพูดนิดนึง คนที่เข้ามาดูที่เขาชอบจริงๆอ่ะเขาก็จะดูจนจบคลิปนะคะ คือเขาชอบ ดูบอนนะคะ ดูแล้วสบายหูสบายตาสบายใจแบบนี้ค่ะเนี่ยบอนสวยๆเนี่ย ถึงจะเห็นทุกวันแต่มันมีความเปลี่ยนแปลงนะคะ จิ๋มไม่ได้เอาเด่นๆมาให้ดูนะ มันก็จะมี ความเปลี่ยนแปลงแต่แตกหลอดใหม่โตขึ้นหรือใบ ใหม่ขึ้นมาหรือยังไงอะไรเนี่ยจิ๋มก็จะให้ดู เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเนาะก็กลัวจะเบื่อกันก็เอามาให้ดูใหม่ๆไปเรื่อยๆนะคะเนี่ยเหมือนอันนี้ก็ ตอนแรกมันก็จะมีใบสองใบเนาะตอนนี้เขาก็จะสวยแล้วจิ๋มก็ เอามาให้ดูด้วยกันเนี่ยค่ะ คนที่ชอบก็จะรู้สึกว่า มันก็สวยตื่นตาตื่นใจนะคะ เหมือนกับจิ๋มที่ดูนี่แหละจิ๋มก็รู้สึกว่ามันสวยมันโตแล้วมันโตเร็วนะคะ ก็เลยเอามาให้ดูนะคะเพื่อนๆเนี่ยประมาณนี้นะสองต้นนี้ก็เขาจะอยู่ด้วยกันนะคะเพื่อนๆ นะคะ เนี่ยเขาจะอบอยู่ด้วยกันนะคะเพื่อนๆชายชลเนี่ย ตอนนี้ราคาไม่แรงแล้วราคาก็ลงแล้วแต่ถึงยังไงนะคะ คนชอบนะคะเพื่อนๆเนาะเราก็จะรอซื้อรอเอฟ อยากได้มาไว้ที่บ้านเรานี่แหละนะมาปลูกก็คือชายชลที่เราอยากได้ตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่ราคาแพง ราคาลงราคาขึ้นแล้วก็ถ้ามีเงินเราก็จะซื้อ มานะเหมือนเราอยากได้ทองได้กระเป๋าได้รองเท้าได้เสื้อผ้า ก็เหมือนกันนะคะ กับต้นไม้เนี่ย เราก็จะรอซื้อจนได้เนาะ จิ๋มก็พูดประมาณนี้นะคะ ก็ ให้เพื่อนๆฟังนะคะ ว่ามันเป็นอย่างนั้นนะคะ เพื่อนๆ <laughs> ไม่รู้ว่าจะพูดมากอีกหรือเปล่าก็อยากคุยด้วยนั่นแหละค่ะอยากให้ดูต้นไม้แล้วก็อยากจะคุยด้วยกับทุกคนนั่นแหละค่ะอยากให้มันเพลินๆเนาะไม่อยากให้เบื่อนะคะเพื่อนๆเนี่ย วันนี้เป็นวันหยุดจิ๋มก็ว่าจะขยับขยายสวนบอนจิ๋มนะคะ ให้มัน ออกไปทางนู้นอีกสักสองลกนะคะ จะตัดไม้ไผ่นะคะ มาสัก3ต้นนะ1 2 3แล้วก็จะรื้อนะคะรื้อสเลมนี่ขยายออกไปแล้วก็ ทำให้มันเป็นอย่างเงี้ยอีกล็อกหนึ่งนะคะ เพราะว่าจิ๋มก็ขยายไปเรื่อยนะตอนนี้นะคะ ตอนแรกมันมีอยู่ล็อกนี้ล็อกเดียวนะคะเนี่ยล็อกหนึ่งเนี่ยค่ะจิ๋มก็ขยายมาเป็นล็อกสองนี่ค่ะต้นนี้นะคะ ต่อไปก็ล็อกสามต้นนั้นนะคะจิ๋มจะขยายออกไปอีกล็อกหนึ่งนะคะ ก็ขยายกว้างๆหน่อยเนาะเผื่อนะคะเผื่อต้นที่ มันแยกออกไปนะคะ มันไม่มี มันเต็มแล้วค่ะมันไม่มีที่ช่องว่างที่จะเดินแล้วนะคะ จะขยายนะคะ วันนี้เนาะ พาเพื่อนๆมาดูก่อนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะ ไปทำงานต่อนะวันนี้รู้สึกว่าจะหลายอย่างนะคะ วันหยุด3วันนี้คงไม่ได้พักแล้วค่ะ ต้อง หลายอย่างมากนะคะมีพริกสุกด้วยนะคะ <laughs> ที่จิ๋มปลูกไว้นิดนึงนะคะ ที่เคยถ่ายไว้ให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวจะทำคลิปช็อตคลิปสั้นให้ดูนะคะสำหรับพริกนะคะจิ๋มปลูกนิดนึงแต่ว่าได้เก็บตั้งหลายครั้งแล้วพริกมันดกมากนะคะ คือ เราปลูกน้อยแต่เราดูแลได้นะคะ ใส่ปุ๋ยนะคะ ได้ก็เลยมันงามมันดกนะคะเพื่อน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะชอบนะคะหวังว่าจะ ผ่อนคลายสบายอกสบายใจไปสัก ช่วงหนึ่งเนาะ ก็ดีใจนะคะ ถ้าเป็นส่วนหนึ่งให้ท่านนะคะ ให้ทุกท่านมีความสบายอกสบายใจสบายตานะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ นะวันหลังเนี่ยจิ๋มจะพามาดูใหม่นะคะต้นไหนที่มันสวยๆมันแตกโหลดมามันงามมันแปลกหูแปลกตาไปก็ จะพาทุกท่านมาดูนะคะ ท่านที่ชอบ บอนสีนะคะ เพื่อนๆชอบดูต้นไม้ชอบดูบอนนะคะ เหมือนกันจิ๋มก็ชอบดูนะจิ๋มนะเป็นคน เคยบอกเพื่อนๆอยู่นะจิ๋มเป็นคนใจร้อนมาก แต่ไม่ได้อยู่กับบอนก็รู้สึกว่า จะใจเย็นลงนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ <laughs> นิดนึงนะคะก็ยังดีเนาะ อ่ะก็ไม่พูดมากแล้วค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่มารับชมคลิปในวันนี้นะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ